สวัสดีครับทุกๆท่านในคลิปนี้มาพบกันอีกครั้ง หลังจากคลิปที่แล้ว เราได้กล่าวถึง หลวงปู่ทวด พศสองห้าศูนย์ห้า หลังเตารีด พิมพ์เล็กเนื้ออาปาเช่แช่งขีด นะครับ วันนี้เราจะได้มาร่วมกันศึกษารูปหล่อหลังเตารีดหลวงปู่ทวด พิมพ์ใหญ่เนื้อนวโลหะ ซึ่งพิมพ์นี้นะครับได้จัดสร้าง พร้อมกัน ครับในการสร้าง เหรียญรูปหล่อหรือพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดแต่ละครั้ง พระอาจารย์ทิม เจ้าวาดวัดช้างให้ ซึ่งเป็นพระสงฆ์ที่ ปลุกเสกนั้นจะต้อง อัญเชิญและขออนุญาตดวงวิญญาณ ของบารมีสมเด็จหลวงปู่ทวดเสียก่อนนะครับครับรูปหล่อหลังเตารีด ทุกพิมพ์นะครับจัดสร้างในพศสองห้าศูนย์ห้านั้นนะครับ มีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพร ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ในการสร้าง นะครับโดยนำเค้าโครงมาจาก หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับแต่จัดสร้างเป็น เนื้อโลหะ นะครับโดยพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพรได้รับสั่ง ให้อาจารย์สวัสดิ์หล่อพระหลวงปู่ทวดมีทั้งหมดสามแบบนะครับมี พิมพ์ใหญ่ นะครับซึ่ง ก็คือพิมพ์นี้นะครับพิมพ์กลางและพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กก็ ในคลิปที่เราเสนอไปที่แล้วนะครับ ส่วน หนึ่งก็เป็นพระที่ปั๊มที่ด้านหลังมีตัวหนังสือนะครับแบ่งออกเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ตัวทอ และพิมพ์ธรรมดานะครับนอกจากนี้ยังมีพิมพ์เล็ก นะครับพิมพ์เล็กที่มีตัวทอและพิมพ์เล็กที่เป็นพิมพ์ธรรมดานะครับ พิธีนั้นนะครับถือว่า จัดได้ยิ่งใหญ่มากนะครับในยุคสมัยนั้นนะครับ โดยพิธีได้จัดสร้างพร้อมกับงานสมโภชรูปเหมือนหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ประจำวัดนะครับซึ่งต่อมาได้กำหนดให้เป็นงานประจำปีของวัดช้างให้ไปด้วยนะครับพิธีดังกล่าวนั้นจัดขึ้นถึงสามวันสามคืนนะครับคือวันพุธที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าศูนย์ห้านะครับตรงกับวัน ขึ้นสิบสามค่ำเดือนหกเวลาเก้านาฬิกานะครับได้อัญเชิญ พระเครื่องหลวงปู่ทวดเข้าสู่โรงพิธีในพระอุโบสถนะครับเพื่อให้พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ นะครับวันรุ่งขึ้นคือวันพฤหัสที่สิบเจ็ดพฤษภาคมพศสองห้าศูนย์ห้า เวลาเก้านาฬิกานะครับได้ทำพิธีประกาศองค์การ ตามหลักพิธีนะครับและอัญเชิญดวงจิตขององค์หลวงปู่ทวดนะครับเข้าประทับในพิธีเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานั่งปกและสวดพุทธาภิเษกไปตลอดทั้งคืนทีเดียวนะครับและวันศุกร์ที่สิบแปดพฤษภาคม สองห้าศูนย์ห้า เวลา เก้านาฬิกา กระทำทักษิณเวียนเทียน วิสาขบูชาและปิดด้วยเทศนาหนึ่งกันนะครับ และสุดท้ายในวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองห้าศูนย์ห้า เวลา หกนาฬิกา พระอาจารย์ทิมได้แจกพระเครื่องหลวงปู่ทวดเป็นปฐมฤกษ์นะครับ ครับนั่นคือพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่ในพศสองห้าศูนย์ห้า นะครับ อันทำให้พระเครื่องมีความศักดิ์สิทธิ์และมีบารมีขององค์หลวงปู่ทวดคุ้มครองนะครับ เกิดพุทธคุณพระนิรันตรายนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นการร่วมการศึกษาพื้นฐานในการดูองค์พระนะครับ เนื้อมีความเก่านะครับ แม้เป็นการหล่อโบราณนะครับ แต่จะเห็นว่าก็ยังมีความคมชัดอยู่ในพิมพ์นะครับ ริ้วจีวรมือนะครับ มีความคมชัด เนื้อแห้งเก่านะครับ ดวงตาบริเวณที่เห็นในวงกลมนี้นะครับ จะมีลักษณะใหญ่กว่าตาอีกด้านหนึ่งนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ดวงตาอีกข้างหนึ่งนั้นมีลักษณะยกสูงกว่านะครับ ตามที่ปรากฏในเครื่องหมายวงกลมที่ให้เห็นนี้นะครับ ริ้วจีวรนะครับ ก็ยังมีความคมชัดและมีเส้นพาดผ่านหนึ่งเส้นนะครับ ตามที่ปรากฏให้เห็นในเครื่องหมายวงกลมนะครับ นี่จะเห็นฐานบัวนะครับ มีความคมเด่นชัดนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังแต่งด้วยตะไบนะครับ มีความเรียบร้อยสวยงามนะครับ จะเห็นว่ารอยตะไบนั้นไม่แตกต่างกับรอยตะไบที่เสนอในคลิปที่แล้วเลยนะครับ นี่เป็นรูปลักษณะใบหน้าขององค์ท่านนะครับ มีความแห้งเก่านะครับ ก็ยังมีความคมชัดอยู่นะครับ นี่เป็นมุมจากด้านหลังอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่เป็นภาพรวมจากด้านหลังนะครับ แต่งด้วยรอยตะไบนะครับ ทั้งเหลี่ยมข้างและด้านหลังนะครับ ครับ ต่อไปเราก็มาดูวิดีโอนะครับ วิดีโอจะให้เห็นถึงลักษณะขององค์พระได้มากและเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ ดูริ้วจีวรดวงตานะครับ รอยย่นบนใบหน้านะครับ ชัดเจนนะครับ ความแห้งเก่าที่ปรากฏอยู่นะครับ บ่งบอกถึงอายุขององค์พระนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับ ความเก่ามีรูพุนและก็รอยแต่งด้วยตะไบนะครับ เรียบร้อยงดงามนะครับ นี่ครับที่ปรากฏในวิดีโอนี้นะครับ ครับก็เป็นอันจบการร่วมกันศึกษารูปหล่อหลวงปู่ทวดหลังเตารีดพศสองห้าศูนย์ห้าพิมพ์ใหญ่ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเช่นเคยนะครับคลิปหน้าเรา ไปร่วมกันศึกษาพระกุบ้างนะครับเป็นพระกุในตำนานที่ เล่าขานมาจนถึงปัจจุบันอีกกุหนึ่งนะครับก็คือ กุวัดถ้ำเสือของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเมื่อพูดถึงสุพรรณบุรีแล้วนะครับก็พูดถึงความ คงกระพันชาตรีของกุวัดนี้นะครับซึ่ง พระองค์นี้นะครับได้ผ่านงานประกวด สมาคมใหญ่นะครับสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับที่จัดขึ้นที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็เหมาะที่จะนำมา เผยแพร่และร่วมกันศึกษานะครับมาดูความแห้งของพระกุ เนื้อของพระกุนะครับว่า อายุขนาดนั้นจะเก่าแก่เพียงไหนนะครับครับก็เป็นอันจบการร่วมกันศึกษารูปหล่อหลังเตารีดหลวงปู่ทวดพศสองห้าศูนย์ห้า พิมพ์ใหญ่ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคนชื่นชอบพระกุนะครับก็อย่าลืมติดตามชมสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ